ใหม่ เครื่องนึ่งอบแห้งขวดนม OONEW ALLDRY สะอาดหมดจด แห้งครบทุกขวด ไวกว่าปกติถึง 40%คัดสรรฟังก์ชันสำหรับการฆ่าเชื้อขวดนม อุปกรณ์ปั๊มนม และนึ่งอาหาร ดีไซน์การทำความร้อนถึง 100 องศาภายใน 2 นาที นึ่งฆ่าเชื้อโรคหมดจดถึงก้นขวด ปุ่มควบคุมอัจฉริยะ ใช้งานง่าย รองรับการใช้งานได้นานกว่า 5,000 ครั้ง ระบบ Fast Dry เพิ่มการไหลเวียนความร้อน ฆ่าเชื้อได้สะอาด อบแห้งสนิท รวดเร็วทันใช้งาน ด้วยเวลาเพียง 40 นาที และโหมด All Dry รองรับการใช้งานที่มากกว่า ด้วยประสิทธิภาพสูงสุด กรองอากาศด้วยฟิลเตอร์เส้นใยแน่นขนาดใหญ่ ถาดทำความร้อนเซรามิก ระบบตัดไฟอัตโนมัติ ปลอดภัย ประหยัด กินไฟเพียง 2 บาทต่อการใช้งาน เรื่องคุณภาพไว้ใจ OONEW เพราะเด็กเล็กต้องการการดูแลที่มากกว่า รับประกันอุ่นใจ 2 ปี plus คุ้มค่าระดับพรีเมียมเหมือนเคย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำกว่า100 สาขาทั่วประเทศ